สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมหน่อยเช่นเคย ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เนี่ย เราจะเอาชีวิตรอด ร้อย วัน ในเกม Minecraft SMP เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบแปด หรือว่าเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนั่นเองครับทุกคน ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็เป็น part สองแล้วนะทุกคน ก็ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยมันจะสั้นนิดนึงนะ เพราะว่า footage นะครับประมาณ สาม ชั่วโมงของผมเนี่ยได้หายไปทุกคน และผมเนี่ยก็เอา footage หลังมาโชว์ให้ทุกคนดูนะครับ เพราะว่า สาม ชั่วโมงที่หายไปนี่คือมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายทุกคน เหตุการณ์จากคลิปที่แล้วก็คือเราเนี่ยได้ทำการไปพักพิงหมู่บ้านหิมะนะทุกคน เป็นการชั่วคราวทุกคน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการหาที่อยู่อาศัยใหม่ทุกคน โดยทำการเดินข้ามทวีปไปเลยทุกคนก็ข้ามน้ำข้ามทะเลนะ จนไปเจอกับเกาะเกาะหนึ่งซึ่งมีพื้นที่เรียบมากทุกคน และเหมาะสมสำหรับการสร้างบ้านทำเป็นที่อยู่อาศัยถาวรมากเลยนะทุกคน ซึ่งต้องขออภัยทุกคนจริงๆด้วยนะทุกคน footage บางส่วนนะทุกคนที่เราเดินทางไปบนเกาะเกาะนั้น แล้วก็อาศัยอยู่ที่เกาะเกาะนั้นช่วงแรกๆทุกคนมันเสียทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายให้กันนะว่ามันเสียยังไงทุกคนไปรับชมกันเลย ในเช้าของวันที่ห้านะทุกคน หลังจากที่เซิร์ฟเนี่ยที่เปิดขึ้นมาทุกคน ผมเนี่ยก็ทำการเก็บเบอร์รี่ทุกคนเป็นเสบียงสำหรับการออกเดินทางทุกคนไปที่ที่ใหม่นะครับเป็นเกาะเกาะหนึ่งนะทุกคนมีพื้นที่เรียบมาก แล้วก็เหมาะสำหรับการทำที่อยู่อาศัยแบบถาวรทุกคน ผมและเพื่อนๆเนี่ยก็เลยออกเดินทางกันครับทุกคน ซึ่งระหว่างที่เพื่อนๆและผมเนี่ยกำลังเดินทางไปเกาะเกาะนั้นทุกคน เตรียมตัวเก็บของนะฮะทุกอย่างจากหมู่บ้านหิมะนานาทุกคน แล้วก็ออกเดินทางไปที่นั่นนะ ไฟล์เนี่ยมันดันเสียทุกคน และไฟล์ที่เราอยู่ช่วงแรกๆบนเกาะนั้นเนี่ย ก็เสียเหมือนกันครับทุกคน ผมก็เลยเนี่ยจะข้ามไปสิบวันเลยทุกคน หลังจากที่เราอยู่บนเกาะนั้นได้ สองสาม วันแล้ว ก็หลังจากผ่านไป สิบ วันเนี่ย ผมกับเพื่อนๆเนี่ยสร้างอะไรไปบ้างนะทุกคน ก็อย่างแรกเลยก็คือแพลตฟอร์มตรงนี้นะ ซึ่งเพื่อนผมเนี่ยเป็นคนสร้างนะทุกคน แล้วก็ประตูไป Nether นะทุกคน จากนั้นเนี่ยก็ทุกคนเห็นตรงยื่นๆตรงนั้นไหม ตรงนี้เนี่ยเป็นฟาร์มอ้อยนะทุกคน แล้วก็เป็นฟาร์มต้นไม้ทุกคนที่ยื่นออกมา และตรงที่ยื่นออกมาด้านใต้นี้นะทุกคนก็จะเป็นห้องเก็บของนะทุกคน เก็บของทุกชนิดเลยนะทุกคน ในบ้านหลังนี้นะครับทุกคน หลังจากนั้นเนี่ยผมกับเพื่อนๆเนี่ยก็ได้เริ่มทำฟาร์มทุกคน ซึ่งฟาร์มเนี่ยมีอะไรบ้างทุกคน ก็มีฟาร์มข้าวทุกคน ฟาร์มแครอท แล้วก็ฟาร์ม Nether wart แล้วก็ฟาร์มเบอร์รี่ทุกคนที่ผมกำลังทำอยู่ตอนนี้นะทุกคน ซึ่งเทคนิคในการทำฟาร์มเบอร์รี่นะทุกคนก็คือการเอา shovel นะทำเป็นทางแบบนี้ทุกคน เวลาเราเก็บเบอร์รี่เนี่ยเราจะได้ไม่เผลอปลูกนะฮะ และก็เก็บได้ง่ายยิ่งขึ้นคือผมชอบมากเลยนะทุกคน หลังจากนั้นเนี่ยผมเนี่ยก็ไปตัดต้นไม้ด้วยทุกคนเพื่อฟาร์มไม้นะทุกคน เพราะว่าบ้านเราเนี่ยต้องการไม้อีกมากนะ หลังจากนั้นเนี่ยผมเนี่ยก็ไปทำรั้วนะทุกคน เพื่อที่จะทำฟาร์มปศุสัตว์นะทุกคน ซึ่งฟาร์มอันแรกที่ผมจะทำเนี่ยก็จะเป็นฟาร์มวัวแน่นอนครับทุกคน ซึ่งในระหว่างนี้ทุกคนก็จะเป็นการเตรียมตัวของผมนะในการทำฟาร์มวัวนั่นเองนะ ผมจะไม่อธิบายอะไรมากนะทุกคนก็ทุกคนก็เห็นภาพอยู่แล้วว่าผมทำอะไรบ้างเนาะ ซึ่งส่วนที่ผมจะมาเล่านะครับทุกคนก็คือ วัวเนี่ยในบ้านเราเนี่ยก็มีแถวบ้านเนี่ยมีแค่ตัวเดียวนะทุกคน ซึ่งมีแค่ตัวเดียวเนี่ยก็ไม่พอนะฮะ แน่นอนว่าเราต้องทำการผสมพันธุ์วัวแล้วให้มันได้ออกมาเยอะๆนะทุกคน เราก็เลยทำการออกไปตามหาวัวนะทุกคน ก็ผมเนี่ยก็ทำการคราฟพรมมาด้วยนะทุกคน เพื่อที่จะเอาไปติดตั้งแบบนี้นะทุกคน เวลาเราเดินเข้าออกรั้วเนี่ย ก็จะเดินได้ง่ายๆนะทุกคน ถึงแม้เราจะมีประตูรั้วนะ แต่ว่าเสี่ยงต่อการที่วัวเนี่ยจะเดินออกมานะทุกคน ก็ในที่สุดเนี่ยผมก็ทำการล่อวัวแถวแถวบ้านมาแล้ว ที่ผมบอกไปข้างต้นเนี่ย แล้วผมเนี่ยก็ทำการออกเดินทางนะฮะ ขับเรือนะตามหาวัวอีกตัวหนึ่งเลยนะ ซึ่งก็เป็นเวลาตอนกลางคืนพอดีนะทุกคน และก็ผมเนี่ยก็มาถึงในป่าป่าหนึ่งทุกคน ผมก็เจอกับวัวนะทุกคน ซึ่งผมเนี่ยก็มีแผนการในการล่อวัวนะไปในเรือของผมนะทุกคน แต่ระหว่างนั้นเนี่ยผมเนี่ยก็ดันไปเจอวัวอีกตัวหนึ่งนะทุกคน ก็ถือว่าก็มีวัวสองตัวดีกว่ามีตัวเดียวใช่ไหมทุกคน ก็ทำการล่อไปนะทุกคน ผมเนี่ยก็ทำการล่อมาได้แค่ตัวเดียวนะทุกคน เพราะว่าเรือผมเนี่ยมันเต็มแค่ เรือเนี่ยแค่ตัวเดียวนะ ผมเนี่ยก็ทำการใช้เทคนิคเนี่ยทุกคนในการขับนะฮะลงน้ำนะฮะเพื่อที่จะกลับบ้านเนี่ยให้เร็วๆทุกคนเลยคิดสภาพถ้าเราล่อหวีดนะครับไปถึงบ้านก็คือเป็นชาตินะกว่าจะถึงนะ ผมเนี่ยขับเรือมาถึงเรื่อยๆนะฮะจนไปจอดนะฮะข้างหน้าชายหาดของบ้านของพวกเรานะทุกคน ซึ่งชายหาดตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะห่างไกลจากบ้านมากเลยนะทุกคน ก็เลยทำให้ผมเนี่ยต้องทำการต่อสู้กันจากพวก monster ทุกคน ซึ่งผมไม่ได้กลัวอะไรหรอก ผมไม่ได้กลัวตัวเองตายหรอก แต่ว่าผมกลัววัวจะตายนะฮะ ซึ่งตัวที่ทำให้วัวผมตายได้ก็คือ creeper กับ skeleton ทุกคน ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆเลยทุกคน ผมเลยก็ต้องต้องปกป้องมันนะ ในคืนนี้อย่างสุดความสามารถทุกคน ก็เป็นแผนการลักพาตัววัวนะฮะที่ค่อนข้างที่จะลำบากมากเลยกว่าจะถึงบ้านเนี่ย แค่วัวตัวเดียวทุกคนแบบลำบากไปหมดเลย ผมเนี่ยก็เลยคิดแผนการออกมาได้ทุกคน โดยการเนี่ยผมจะล่อหวีดนะฮะให้วัวเนี่ยตามผมมานะทุกคน มาถึงชายฝั่งตรงนี้นะทุกคน ซึ่งชายฝั่งตรงนี้เนี่ยจะมีน้ำนะทุกคน สามารถพาเราเนี่ยไปถึงหน้าบ้านเราได้เลยนะทุกคน ซึ่งแม่น้ำตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใหญ่ทุกคน แล้วก็สะดวกนะทุกคน ผมเลยก็ทำการล่อมันมาในเรือทุกคน แล้วให้มันเข้ามาในเรือ แล้วก็ขับไปในบ้านนะทุกคน ก็บ้านผมเนี่ยก็อยู่ด้านหน้านี้เองนะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะทุกคน พอมาถึงบ้านเนี่ยก็ทำการเอาวัวเนี่ยเข้าไปในคอกทันทีนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหายไง ก็เข้ามาในคอกเรียบร้อยทุกคน แล้วก็ทำการผสมพันธุ์มันกันนะอย่าไปมองนะทุกคน แล้วก็เอาพรมเนี่ยมาวางไว้ใกล้ๆทางเข้าหน่อยทุกคน เวลาเราปีนเข้าจะได้ง่ายๆเนาะ ในเช้าของวันต่อมาเนี่ยผมเนี่ยก็เริ่มทำการสร้างเล้าอีกเล้าหนึ่งขึ้นมานะทุกคน ซึ่งเล้าเล้านี้เนี่ยผมเนี่ยจะทำเป็นฟาร์มแกะนะทุกคน ฟาร์มแกะเนี่ยก็มันมีเยอะอยู่แล้วนะฮะ แถวบ้านเรามีแกะเยอะอยู่แล้ว ผมเนี่ยก็ล่อไปในคอกเลยนะทุกคน easy นะ ทุกคนไม่ต้องไปตามหาเหมือนวัวนั่นเองนะฮะ ซึ่งพี่โรลีเขาก็ก็มาช่วยผมนิดนึงนะฮะในส่วนนี้นะ ผมเนี่ยก็ทำการล่อมันมานะทุกคนสองตัวแล้วก็ผสมพันธุ์มันอีกรอบหนึ่งแล้วก็เอาพรมมาวางตรงนี้ด้วยนะครับทุกคน ก็พอวางพรมเสร็จแล้วเนี่ย ผมเนี่ยก็ทำการเก็บไปเก็บอ้อยนะทุกคน อืม นั่นแหละนะ ไปเก็บอ้อยตรงนี้
อ้าวไม่ทันแล้ว
แล้วก็ทำการสร้างอีกเล้าหนึ่งขึ้นมานะ
กว่าจะเข้า
สำหรับพวกไก่นะฮะทุกคนสองตัวนี้ทุก
ถ้าเจอของ skeleton นะเก็บไว้
อันนี้แมงมุม
คน ก็โชคดีอย่างมากเลยนะฮะที่ไก่มีแถวบ้านเราเหมือนกันนะ
แมงมุมไม่ช่างก็ต้องเก็บ
จากนั้นเนี่ยผมก็ทำการสร้างโต๊ะ enchant เนี่ยแล้วก็ทำการสร้างห้อง enchant ทุกคนซึ่งผมต้องการห้อง enchant มากๆเลยทุกคนก็หลังจากนี้เนี่ยผมจะอธิบายเกี่ยวกับการสร้างห้อง enchant ของผมเลยทุกคนก็อย่างแรกเลยก็ทำขุดห้องเนี่ยเป็นประมาณนี้ทุกคนแล้วก็ทำการเอาพวก brick นะทุกคนมาตกแต่งนะฮะตามข้างผนังห้องเลยทุกคนเพื่อความสวยงามโดยเฉพาะเลยทุกคนผมเนี่ยก็ทำการขุดขุดไปนะทุกคนพอขุดขุดไปนะก็ขุดได้ประมาณนี้แล้วเพื่อนผมเนี่ยก็มาช่วยตกแต่งด้วยก็คือพี่โรลี่อีกแล้วนะครับทุกคนก็มาช่วยตกแต่งด้วยนิดนึงนะผมก็ต้องทำอะไรมากมายนะทุกคนผมก็เลยปล่อยให้เขาทำไปนะแล้วผมเนี่ยก็มาทำฟาร์มของผมต่อนะผมเนี่ยก็ทำการผสมพันธุ์มันอีกแล้วทุกคนผสมพันธุ์ตลอดเลยทุกคนไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะผลิตลูกยางมาเยอะๆผมจะได้ทำการเอาไปกินนะฮะอร่อยอร่อยนะฮะทุกคนลูกๆพวกแกโดนกินหมดแน่เลยฮ่าฮ่าฮ่าต่อมาในเช้าวันต่อมานะทุกคนผมเนี่ยก็ทำการสร้าง pickaxe เหล็กนะทุกคนเพราะวันนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยจะไปขุดแร่กันนะทุกคนซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ขุดแร่กับเพื่อนผมไปนะทุกคนก็คือสไลม์Drip นะทุกคนแต่ว่า footage ช่วงนั้นเนี่ยมันหายไปทุกคนก็เป็นอะไรที่เสียดายมากๆเลยแต่ว่าไม่เป็นไรทุกคนเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะว่าถ้ำตรงนี้เป็นอะไรไงบ้างนะซึ่งถ้ำในเวอร์ชันนี้เนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด ใช่ไหมก็จะเป็นถ้ำน้ำหรือว่าถ้ำใหม่นะทุกคนก็ทำให้การขุดแร่ของเราเนี่ยยากลำบากยิ่งขึ้นอย่างมากๆโคตรๆนะทุกคนเพราะว่าถ้ำน้ำเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะทุกคนและผมเนี่ยก็จะขาดหายใจใจตายตลอดนะทุกคนในเวอร์ชันนี้นะทุกคนเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะลำบากมากในการขุดเหมืองของเวอร์ชันนี้นะทุกคนเอาเป็นว่าผมเนี่ยก็เข้าไปในทางที่ผมเคยผ่านมาทุกคนคือเป็นจำได้แหละทางเข้าถ้ำผมนะผมจำได้นะทุกคนก็คือตรงนี้นะก็จะเป็นรูลงไปอย่างนี้นะทุกคนก็ผมเนี่ยก็ขาดขาดหายใจไปช่วงพักหนึ่งนะทุกคนแล้วก็ทำการปิดประตูไม่ให้น้ำมันไหลลงมาทุกคนซึ่งถ้ำนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะลึกแล้วก็ใหญ่มากๆเลยทุกคนและอันตรายด้วยเพราะพวก monster เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะแต่ก็ไม่ค่อนข้างที่จะเป็นน่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะทุกคนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมมีเกียร์ค่อนข้างจะดีทุกคนเป็นชุดเกราะเหล็กนะทุกคนแล้วก็มีแบบพวก pickaxe diamond นะฮะกับ axe diamond นะทุกคนซึ่งในวันนี้ก็คือตีถึงเก้าเลยก็คือผมแบบดีแล้วแหละทุกคนก็คือไม่ต้องกังวลอะไรเลยแล้วว่าพวก monster เนี่ยจะมาหลอยหลังผมเหมือนในคลิปที่แล้วนะทุกคนก็ใครที่ยังไม่ดูคลิปที่แล้วเนี่ยก็อย่าลืมไปดูที่คลิปที่แล้วด้วยนะทุกคนก็มันจะได้แบบไม่ขาดตอนเนี่ยแบบจะได้ดูรู้เรื่องนะว่าผมเนี่ยทำเหตุการณ์อะไรไปบ้างนะทุกคนก็ผมเนี่ยก็ทำการมาขุดเหมืองแร่นะทุกคนในชั้น deepslate นะซึ่งชั้นนี้ก็เป็นหินประมาณนี้ทุกคนก็ทำการลึกลงมานิดนึงนะก็จะมีพวก redstone diamond แล้วก็พวก amethyst นะครับทุกคนผมพูดถูกไหมเนี่ยก็ผมก็ทำการขุดไปนะเพราะว่า elmo นะฝากผมนะฮะสถาปนิกของบ้านเรานะฝากผมในการขุดไปนะทุกคนก็สิบปีผ่านไปนะทุกคนผมก็ขุดจนหมดเลยนะทุกคนทั้งหินอ่อนทั้ง amethyst นะครับทุกคนพูดถูกหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยเอาเป็นว่าผมเนี่ยก็ทำการขุดมาหมดเลยนะทุกคนเพื่อจะเอาไปตกแต่งบ้านของผมด้านบนนะ
บ้านแล้วกล่องน้อย
จากนั้นเนี่ยผมก็ทำการไปขุดแร่ต่อนะทุกคนผมเนี่ยก็ทันเจอ diamond นะฮะแค่ก้อนเดียวแล้วเพื่อนผมเออเออพี่โรลีนะก็ไป นรกแล้วเรียบร้อยนะฮะตอนนี้คือไปหา blaze rod แล้วเรียบร้อยนะแต่ผมเนี่ยก็ยังไม่อยากไปนะทุกคนอยากจะฟาร์มแร่อีกนิดนึงนะฮะก่อนที่เราจะไปนรกกันนะผมเนี่ยก็ทำการไปเปิดสถานที่ใหม่นะแล้วก็ไปเจอ diamond อีกสักสองก้อนสามก้อนเลยนะทุกคนสามก้อนเลย ก็ขุดมาหวานๆนะทุกคนแล้วก็ไปเจอ mineshaft ทุกคนซึ่งในครั้งที่แล้วเนี่ยผมกับเพื่อนนะก็ทำการไปสำรวจแล้วเรียบร้อยแต่ทำไมผมมาเจอ Unmaking ครั้งนี้วะก็ครั้งที่แล้วก็สำรวจไปแล้วแต่ก็ไม่เห็นจะเจอเลย ก็เอาเป็นว่าเรามาสำรวจอีกทีหนึ่งนะก็อย่างน้อยก็จะ Unmaking สามแล้วทุกคนผมเนี่ยก็ว่าสำรวจมาเรื่อยๆนะจนมาเจอกับ ฝูง creeper ตรงนี้ทุกคนเป็นแบบห้องโถงใหญ่ๆนะแล้วก็มี creeper เต็มหมดเลยคือเวอร์ชันนี้มันเห่อ creeper มากทุกคนคือมันจะมันเยอะมากจริงๆนะคนเยอะกว่าปกติมากเวอร์ชันเก่านี่ creeper ไม่ได้เยอะขนาดนี้ผมรู้สึกว่ามันเยอะมากจริงๆนะทุกคนใครว่ามันเยอะเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้ล่างนี้เลยว่า creeper เนี่ยมันเยอะขึ้นจริงหรือเปล่าหรือว่าแค่ผมแค่เมานะนะ หลังจากนี้เนี่ยผมก็ทำการไปสำรวจพวก mineshaft นะฮะแล้วก็แบบไม่ได้เจอของดีแล้วทุกคนก็คือโชคหมดแล้วนั่นเองนะทุกคนก็ไม่ได้เจอ diamond อะไรเลยนะทุกคนเอาเป็นว่าผมก็ทำการมาฟาร์มเวลเล่นๆแล้วกันเออเล่นๆเหรอวะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย
เอออยู่บ้านว่าขอพิกัดบ้าน
ก็มีสถานการณ์เดี่ยมเกิดขึ้นนะก็คือ creeper นะฮะดูโอกับ
กู ขอพิกัดบ้านหน่อย อืม
skeleton นะทุกคนแต่ว่าผมก็ผ่านพ้นมาได้นะครับทุกคน ก็ผมเนี่ยก็ว่ามันไม่มีอะไรแล้วไงก็เลยคิดว่าจะขึ้นไปด้านบนแล้วทุกคนพอขึ้นมาด้านบนเนี่ยผมกด เอส สาม ดูนะทุกคนก็ปรากฏว่าผมเนี่ยห่างจากบ้านนะฮะไปไกลมากๆเลยเป็นประมาณพันกว่าบล็อกเลยมั้งถ้าผมสันนิษฐานเอานะก็โคตรไกลเลยทุกคนก็ผมเนี่ยก็ทำการขับเรือนะฮะไปตามพิกัดบ้านนะซึ่งผมได้ทำการจดไว้เรียบร้อยแล้วทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะก็ระหว่างขับเรือเนี่ยก็เจอพวกแบบ
โอ้ยอยากได้แหวนบิน ไม่ใช่โมนูเมนต์ ผมเจอหมู่บ้านร้าง
เอ่อเมืองใต้น้ำนะทุกคนซึ่งผมก็ไม่ค่อยอยากจะสำรวจนะเพราะตอนนี้ยังไม่พร้อมนะเอาเป็นว่าผมเนี่ยก็กลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะทุกคนกลับมาทุกคนเห็นสานะนั้นไหมก็คือขุดอะไรไม่ได้นะฮะเกิดมาจากไอตัวใต้น้ำทุกคนใต้มหาสมุทรนะฮะทุกคนก็ทุกคนน่าจะนึกภาพออกแหละหลังจากนั้นเนี่ยผมเนี่ยก็ทำการมาทำฟาร์มต่อทุกคนผมมีแผนว่าผมเนี่ยจะขยายฟาร์มไปทุกคนเป็นแปดคูณแปดนะทุกคนแบบสัก
ไม่ใช่หมู่บ้านร้างเอเมืองจมน้ำ
สี่ห้า อันเลยทุกคนแบบแปดคูณแปดหลายหลายไร่เลยนะทุกคนผมเรียกเป็นไร่แล้วกันนะง่ายดีก็ทำการแบบขุดไม้ทุกคนไปฝากเพื่อนด้วยทุกคนเพราะว่าสถาปนิกของเรานะฮะต้องการไม้อีกแล้วนะฮะ elmo ทุกคนก็ผมก็ทำการไปทำการขุดไม้ให้มันนะแล้วก็โยนให้มันสร้างบ้านให้ผมนะทุกคนเพราะว่าผมเนี่ย
control แล้วก็
มีแบบสร้างบ้านไม่สวยนั่นเองนะทุกคนยอมรับตามตรงนะทุกคนก็เลยใช้เพื่อนสร้างบ้านเนาะผมเนี่ยก็เจอกับ
Q เออ วาง
phantom นะทุกคนผมเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาทุกคนตอนนี้เราก็โหดค่อนข้างจะโหดแล้วนะก็ก็ไม่หลับไม่นอนกันนะทุกคน phantom ก็มีเต็มแบบเต็มแบบ เต็มแบบท้องฟ้าเลยอ่ะคือตีกันทั้งคืนเลยอ่ะเออก็อยากจะได้เอาไปปรุงยาด้วยทุกคนก็ phantom เนี่ยจะ drop อะไรบางอย่างออกมานะเป็นสีขาวๆทุกคนผมก็จำชื่อไม่ได้นะแต่ว่ามันแบบเป็นยาได้นะทุกคน เอาเป็นว่าผมเนี่ยก็พอจากหลังจากที่ตี phantom เสร็จเนี่ยผมก็มาทำฟาร์มต่อนะทุกคนปลูกแครอทแล้วก็ทำการ
ไหล
เกลี่ยหน้าดินนะฮะให้มันเรียบๆทุกคนพอเกลี่ยเสร็จเนี่ยผมก็ทำการไปนอนนะทุกคนเพราะว่าเพื่อนของผมเนี่ย
นอนไหม นอนเถอะ อืมแล้วเตียงนอนอยู่นอกบ้านนี่โคตรเท่เลย
บอกให้นอนได้แล้วเพราะว่า phantom มันเต็มหัวเลยแม่งน่ารำคาญมากๆเลยนะโอเคนอนก็นอนนะคะ
ไอ้นอยกินไอ้นอย
ในเช้าของวันต่อมาเนี่ยผมเนี่ยก็ทำการมาทำไร่ทำฟาร์มผมต่อนะฮะ ก็ผมเนี่ยก็ทำการปลูกแครอท potato ปลูกประมาณนี้นะทุกคน ส่วนใหญ่เนี่ย potato จะสำคัญนะทุกคนเพราะว่าเป็นอาหารหลักของเรานะ คือแบบเวลาเผาเนี่ยมันจะให้ทั้งสามอันนั่นเองนะทุกคน ก็นี่เลยนะทุกคนผมปลูกเป็นไร่ๆอย่างนี้เลยนะ ก็โคตรเยอะบอกเลย ก็ปักท้อในตอนกลางคืนนะเพื่อไม่ให้มอนเกิดนะทุกคน จากนั้นเนี่ยก็ขยายน้ำตรงนี้อีกด้วยนะฮะทุกคน โอ้ยังไม่พอต้องการแบบเยอะๆเลย ก็ในเช้าของวันต่อมาเนี่ยผมก็มาทำการมาตัดอ้อยทุกคนแบบเอาไปเก็บไว้ทำหนังสือ enchant ได้นะทุกคน จากนั้นเนี่ยก็มาทำการให้อาหารวัวของผมกับแกะของผมนะซึ่งค่อนข้างจะเยอะแล้วเพราะว่าพี่โรนี่เนี่ยเขาก็ช่วยทำการเอ่อให้อาหารพวกพวกนี้ด้วยนะทุกคนก็คือให้อาหารคนเดียวก็คงให้ไม่ไหวเลยทุกคน ก็มีคนช่วยทุกคนนั่นเองนะ ก็สาเหตุนะคะที่ผมตัดฉับๆๆอย่างเงี้ยทุกคน เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะน่าเบื่อนะเนื้อหาก็ทำการทำฟาร์มนะทุกคน ก็ประมาณนี้แหละทำฟาร์มทำฟาร์มทำฟาร์มนะทุกคนใน อี พี นี้นะฮะทุกคนผมก็อธิบายช่วงแบบสำคัญสำคัญให้ทุกคนในบทแล้วทุกคน ซึ่งใน อี พี นี้ค่อนข้างที่จะเงียบนะทุกคน แต่ว่าก็มีเมาส์ในช่วงหลังๆกับเพื่อนของผมนะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวทุกคนก็ไม่อยากจะให้เพื่อนเขาเสียหายเนาะก็ทำการปิดไปดีกว่านะทุกคน เอาเป็นว่าผมเนี่ยก็ขอบคุณนะฮะที่ทุกคนรับชมนะฮะก็ถึงแม้ว่าคลิปนี้จะสั้นนะทุกคนแต่ว่าผมเนี่ยแรปไม่หยุดเลยทุกคนอันนี้ทุกคนสังเกตนะผมอธิบายทั้งเรื่องเลยทุกคนเป็นอะไรที่ก็ เบ้ๆสำหรับผมอยู่แล้วนะไม่เหนื่อยหรอกมันก็เหนื่อยแหละ ก็ช่วยกันกด subscribe นะฮะกดไลค์กดแชร์ทุกคนถ้าชื่นชอบนะทุกคนกด subscribe ให้ครบพัน sub นะทุกคนก่อนวันเกิดผมเนี่ยก็จะดีมากเลยนะทุกคนบ๊ายบาย